จากมุมสงบของคาเฟ่เราจะพาทุกคนเข้าสู่สังเวียนเลือดของนักสู้ ผู้ไม่เคยยอมแพ้ต่อโชคชะตา สุริยันเล็ก พอเย็นยิ่ง กับ The Way of Muay Thai รอยทางเมืองไทย เส้นทางสายฮีโร่ มาครับ เอาลองดูซิหมัดมันหนักจริงหรือเปล่าอยากรู้ครับ
ครับผม อาสมุย
เฮ้ย
อาสมุย
เอาละฮะแล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าฮะ
ครับ
และเท่านี้ฮะช่วงหนึ่งที่เราหายไป แล้วก็ไปขับรถตู้ถูกปะเรียกว่ามันเป็นจุดดาวของของมวยไทยไหมในขณะที่เราโหเราต่อยมวยมาทั้งชีวิตสะสมประสบการณ์มาขนาดเพื่อเพื่อสุดท้ายจะต้องไปขับรถตู้
ครับผม ครับผม ครับก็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 ไม่ไม่ได้คิดว่างั้นครับผมก็คิดว่าว่าจะต่อยได้ไปเรื่อยๆแต่มันโรคระบาดมันเข้ามาครับผมก็เลยก็เลยต้องใช้ครับผม
อืม จังหวะ มันมีท้อบ้างไหมเพราะต่อยแต่ละครั้งเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเจ็บพอสมควร
เรื่องท้อมันก็มีเล็กน้อยนะครับแต่เพื่อครอบครัวแบบนี้มันเหมือนมันเหมือนถ้าเราไม่หารายได้ในจุดนี้ก็ที่บ้านพ่อแม่หรือว่าลูกหรือว่าแฟนก็อาจจะไม่มีเงินอย่างนี้ครับ